นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 180 หลังจากที่พระเอกของเรานะครับได้นำขุมกำลังหลักจากจินทิงซานมายังสถานที่ตั้งของวิหารทางเลือกสวรรค์ แน่นอนครับบัดนี้นั้นเหล่านักบวชทั้งหลายได้แต่นั่งรอด้วยสีหน้าที่จริงจังดวงตาของพวกเขานั้นลุกโชนดุจดังเปลวเพลิง พวกนักบวชทั้งหมดนั้นพร้อมที่จะสู้อย่างเอาเป็นเอาตายหมิงซื่ออินนั้นไม่ได้พูดสาปแช่งอะไรเหล่านักบวชเขาได้แต่หันกลับมาถามผู้เป็นอาจารย์แทน ท่านอาจารย์ข้าสงสัยจริงๆว่าเจ้าพวกนี้นั้นต้องวางกับดักไว้ที่ไหนสักแห่งแน่พวกเราควรจะบุกไปตรงๆหรือว่าไปทางด้านอื่นดีท่านอาจารย์ ด้วยพลังความแข็งแกร่งที่มีนะครับรวมไปถึงวรยุทธ์ถ้าหากเจอกับปัญหาหรือว่ากับดักใดๆจริงคงจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับลู่โจแน่นอกจากนี้พวกเขายังอยู่บนรถม้าล่องเมฆาการที่รถม้าคันนี้จะได้รับความเสียหายบอกได้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยลู่โจได้เดินไปยังเบื้องหน้านะครับก่อนที่จะกวาดสายตาลงไปพื้นเบื้องล่างเขากวาดสายตาไปทั่วลานกว้างวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์ ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยนักบวชทั้งหลายที่กำลังถือไม้เท้าของตัวเองหลังจากนั้นลู่โจก็ได้พูดขึ้นซูจิ้งนี่มันก็ผ่านมาสักพักแล้วสินะซูจิ้งนะครับได้เหลือบมองไปที่ลู่โจที่ยืนอยู่บนรถม้าล่องเมฆาเมื่อเห็นว่า ลู่โจมาด้วยนะครับหรือก็คือจีเทียนเต้าบัดนี้นั้นซูจิงก็เปี่ยมไปด้วยความตื่นตกใจในทันทีโอ้ท่านปรมาจารย์จอมวายร้ายแห่งจินจิงซานไหนเลยท่านนั้นให้เกียรติมาพบข้าด้วยตัวท่านเองแบบนี้ เหตุใดท่านถึงมายังสถานที่ที่เป็นวิหารอันต่ำต้อยแบบนี้ได้ท่านปรมาจารย์จีนี้ช่างให้ความสำคัญกับพวกเราเสียจริง สูจิงนะครับได้เหลือบมองลู่โจ <coughs> อีกครั้งและเมื่อพระเอกนะครับตอนนี้นั้นเขามั่นใจอะไรบางอย่างแล้วก็ไม่รอช้าพูดขึ้นในทันทีว่าลงจอดได้ พระเอกพูดออกมาอย่างเยือกเย็นครับท่านอาจารย์หมิงซืออินได้นำรถม้าล่องเมฆานะครับลงจอดบนแท่นบูชาแห่งสวรรค์ ที่หมิงซืออินนะครับตั้งใจจอดรถม้านั้นบอกได้เลยว่ามันเป็นแท่นบูชาวิหารของทางเลือกแห่งสวรรค์นะครับซึ่งไอสิ่งนี้นั้นนะครับเหมือนกับ ของสำคัญนะครับที่ไว้ใช้สำหรับบูชาสวรรค์หมิงซืออินนั้นตั้งใจชัดเจนนะครับที่จะทำการยามหน้าและแสดงออกว่าใครที่กล้าต่อต้านพวกเรานั้นมันจะต้องประสบพบเจอกับอะไร วิหารทางเลือกแห่งสวรรค์แน่นอนครับถึงแม้ว่าพวกเขายังดูหนุ่มดูแน่นแต่ถึงแบบนั้นพวกเขาก็ดูเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังโดยธรรมชาติแล้วนะครับสำหรับคนหนุ่มสาวเมื่อโดนยั่วยุแบบนี้นะครับเด็กหนุ่มทั้งหลายต่างก็ต้องโมโหและพร้อมที่จะกระโจนขึ้นมา เพื่อโจมตีศัตรูแน่นอน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก่อนที่จะได้เคลื่อนไหว ก่อนที่พวกเขาจะได้ทำอะไร สุดท้ายแล้วผู้อาวุโสคนอื่นก็หักห้ามไว้เสียก่อนเหล่านักบวชหนุ่มทั้งหลายนะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่ไร้ประสบการณ์มากเกินไป ยิ่งไปกว่านั้น วิหารทางเลือกแห่งสวรรค์ไม่เคยแทรกแซงเรื่องระหว่างสำนักฝ่ายธรรมะและสำนักฝ่ายอธรรมมาก่อน เพราะแบบนั้นเหล่าสาวกหนุ่มนะครับ จึงไม่รู้จักกับปรมาจารย์จอมมหาวายร้ายแห่งยุทธภพคนนี้ ถึงแม้ว่าการจะเป็นหนุ่มนั้นจะทำให้พวกเขาไร้ซึ่งความกลัว แต่ถึงแบบนั้นการวิ่งเข้าหาศัตรูโต้งๆก็ควรที่จะหัดจะรู้จักศัตรูให้มากพอเสียก่อน รถม้าลอยฟ้านะครับ ได้ลงจอดบนแท่นบูชาอย่างมั่นคง พระเอกของเรานะครับ ได้พาคนอื่นๆลงจากรถม้าในทันที ทันทีที่พวกเขาออกมานะครับ ก็รู้สึกประหลาดใจ นักบวชของวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์นั้นได้วิ่งตรงมาหาพวกเขาในทันที ในตอนนี้เหล่านักบวชทั้งหลายนะครับเลือกที่จะยืนเรียงแถวกันอย่างเรียบร้อย สูจิงได้เดินมายังแท่นบูชาแห่งสวรรค์ ตัวเขานั้นได้พนมมือก่อนที่จะพูดขึ้น สวัสดีท่านผู้เจริญทั้งหลาย ยินดีต้อนรับสู่วิหารของพวกเรา ท่าทีของซูจิงนะครับได้ทำให้คนอื่นๆถึงกับรู้สึกงุนงง เหล่าศิษย์สาวกทั้งหลายนั้น พวกเขาไม่อาจรู้ได้เลยว่ามันจะ มีอะไรวางกับดักรู้หรือเปล่าสำหรับชายคนนี้ชายแก่ผู้นี้นั้นเขาจะวางกับดักอะไรไว้หรือไม่ เขาจะเล่นไม้ไหนกันแน่ ลูโจนะครับไม่ได้สนใจอะไรเหมือนกับสาวกของพวกเขา ตัวเขานั้นได้เดินไปหาซูจิงในขณะที่กำลังเอามือไขว้หลังอยู่ เมื่อมาถึงหน้าซูจิงนะครับ ลู่โจก็ได้เหลือบมองไปที่นักบวชเจ้าอาวาสคนนี้ ซูจิงได้พูดมาอีกครั้ง อาตมาไม่มีทางเลือกอื่น ที่จริงแล้ว พวกเราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะจับคนของพวกท่านเอาไว้เป็นตัวประกัน โปรดมากับอาตมาที่โถงแห่งพลังด้วยเถอะ พวกเราจะได้นั่งพูดคุยกันอย่างมนุษย์ที่นั่น เจ้านักบวชหัวโลน เจ้ารีบปล่อยศิษย์น้องแปดของข้าออกมาเดี๋ยวนี้ ยังมีหน้าเรียกร้องอาวุธระดับสวงสวรรค์ถึง3ชิ้น เจ้านี่มัน เจ้าไปเอาความกล้ามาจากที่ไหนกันฮึหมิงซืออินได้พูดสาปส่งออกมาด้วยท่าทีที่โมโหในทันที สูจิงรู้สึกผิดหวังอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เฮ้อ ถ้าหากอาตมาไม่พูดแบบนั้นไป ชาวจินจิงซานนั้นคงจะไม่มาที่นี่แน่ เฮ้ เจ้าจงใจสินะ ท่านผู้เจริญแล้วได้โปรดเชิญทางนี้ ชูจิงนั้นผู้เสร็จก็ได้กล่าวเดินต่อไป เหล่านักบวชสาวกคนอื่นๆนะครับล้วนแล้วแต่ทำตามความเหมาะสม โถงแห่งพลังนั้นไม่ใช่ที่ที่เจ้าจะเอาไว้กักขังพวกเราอย่างนั้นใช่ไหม หมิงซื่ออินนั้นได้พูดออกมาในทันทีนะครับ หลังจากเหลือบมองไปยังห้องโถงแห่งนั้น เป็นธรรมดานะครับที่หมิงซื่ออินจะรู้สึกสงสัยในสิ่งที่ไม่เคยได้ยิน หลังจากผ่านการต่อสู้ครั้งใหญ่ๆมา หมิงซื่ออินนั้นก็พบว่าผู้ฝึกยุทธส่วนใหญ่มักจะมีความเชี่ยวชาญในเคล็ดวิชาต่างๆที่แตกต่างกันไป และหนึ่งในเคล็ดวิชาที่เขาประสบพบเจอได้บ่อยที่สุดนั่นก็คือเคล็ดวิชาที่ใช้พันธนาการหรือหยุดคู่ต่อสู้เอาไว้นั่นเอง เพราะแบบนั้นนะครับ หมิงซื่ออินจึงอดเป็นกังวลไม่ได้ม่านพลังของแท่นบูชาหยกเขียวหรือแม้แต่ม่านพลังของภูเขาจินจิงซานต่างเป็นพลังที่ผู้ฝึกยุทธธรรมดาทั่วไปมิอาจที่จะทำลายได้ลงโดยง่าย นอกเหนือจากสุดยอดเวทมนต์คาถาที่แม่น้ำสวรรค์แล้วในเมืองถังซี่ใช่แล้วเป็นไปได้สูงว่าพวกนี้ที่นี่อาจจะวางกับดักเอาไว้เช่นเดียวกันและเนื่องจากสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่แสนสำคัญของวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์เพราะแบบนั้นหมิงซื่ออินจึงได้แต่คิดว่ามันต้องมีการป้องกันอะไรบางอย่างที่ถูกเตรียมไว้แล้วอย่างแน่นอนซูจิงได้พูดขึ้นนะครับท่านผู้เจริญท่านได้เข้าใจอาตมาผิดไปแล้วแม้ว่า จะมีกับดักอยู่ที่นั่นจริงมันก็ต้องใช้ยอดฝีมือเพื่อเปิดใช้งานอยู่ดีในตอนนี้ความแข็งแกร่งของวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์น่ะไม่ได้แข็งแกร่งเช่นในอดีตยิ่งไปกว่านั้นทุกคนต่างก็รู้ดีว่าท่านปรมาจารย์จอมมหาวายร้ายจากจินจิงซานแข็งแกร่งมากแค่ไหนถึงแม้ว่าอาตมานั้นจะเป็นเหมือนกับกบในกะลาแต่อาตมาคงไม่เอาไข่ไปกระเทาะกับหินแน่หมิงซื่ออินนะครับได้เหลือบมองไปที่ซูจิงก่อนจะพูดขึ้นเฮ้อถ้าหากเป็นแบบนั้นจริงเจ้าก็กำลังหมายความว่าเจ้าอยากจะล่อลวงให้ท่านอาจารย์ของข้ามาที่นี่อย่างนั้นสินะถูกแล้ว ลู่โจได้รูปเข้าตัวเองก่อนที่จะพูดออกมาเช่นกัน ข้าหวังว่ามันจะมีเหตุผลนะ เชิญทางนี้ซูจิงได้ทำท่าเชื้อเชิญอีกครั้งลู่โจและคนอื่นๆต่างเดินตามหลังซูจิงไปนะครับเพื่อไปยังห้องโถงแห่งพลังในตอนนั้นเองนักบวชหลายคนยืนถือไม้เท้ารออยู่ด้านนอกในห้องโถงแห่งพลังนะครับมีเหล่าสาวกเหลือเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นซูจิงได้นั่งลงก่อนจะเอ่ยปากขึ้นใครก็ได้มาหาข้าที ขอรับท่านเจ้าอาวาสพาท่านผู้เจริญมาที่นี่ซะขอรับในไม่ช้านะครับชูหงกงก็ได้ถูกนักบวชสองคนพามาชูหงกงในตอนนี้ดูรู้สึกเสียใจนะครับมือและเท้าของเขาถูกพันธนาการเอาไว้อย่างแน่นหนาทันทีที่ได้เข้ามายังห้องโถงแห่งพลังนักบวชทั้งสองก็ได้คลายพันธนาการให้กับชูหงกงในทันใด อาตมานั้นไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องใช้วิธีนี้ได้โปรดยกโทษให้อาตมาด้วยเด้อท่านผู้อาวุโสจีอาตมานั้นจะรับผิดชอบต่อความผิดครั้งนี้เองชูหงกงนะครับได้ยินทุกอย่างขณะที่เขาเดินมายังห้องโถงตัวเขาได้กวาดสายตาไปทั่วห้องก่อนที่จะมองมาที่ลู่โจลู่โจในตอนนี้นะครับดูสง่างามกว่าศิษย์สาวกคนไหนๆ ท่านอาจารย์ในที่สุดท่านก็มา ศิษย์นั้นต้องถูกพวกนักบวชหัวโล้นนี้ทรมานอย่างหนักจนศิษย์นั้นบาดเจ็บสาหัสนี่นั้นมันเป็นความทรงจำที่เลวร้ายสำหรับศิษย์จริงๆท่านอาจารย์ได้โปรดเถอะได้โปรดให้ความเป็นธรรมกับศิษย์ด้วยจูหงกงคุกเข่าลงมาต่อหน้าลู่โจนะครับในขณะนี้ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยคราบน้ำตาไอ้นี่มัน แอคชั่นดีจริงๆนะครับ หมิงซื่ออินที่เห็นแบบนั้นนะครับ ถึงกับสะอึกพูดไม่ออกกันเลยทีเดียว นี่มันเป็นการแสดงที่น่ารังเกียจเสียจริง สูจิงก็ตกใจเหมือนกันนะครับกับเรื่องนี้ ตัวเขาได้เหลือบมองไปที่จูหงกงก่อนจะพูดขึ้น ในฐานะที่อาตมาเป็นเจ้าอาวาสของวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์ ที่แห่งนี้คือที่ที่แสนสำคัญสำหรับศาสนาพุทธ ไม่มีทางที่อาตมานั้นจะกระทำรุนแรงกับศิษย์สาวกของท่านได้ท่านผู้เจริญ เฮ้อเจ้าพยายามที่จะเถียงข้างั้นเหรอนักบวชหัวโล้นนะครับ ไม่เห็นหรือว่าข้านะได้รับบาดเจ็บภายในมากแค่ไหนหือเจ้าคิดว่า ข้ารู้จักร่างกายตัวเองไม่ดีพออย่างนั้นสินะจูหงกงได้เงยหน้าขึ้นนะครับ ก่อนที่จะจ้องมองและตวาดไปที่สูจิงชูหงกงนั้นนะครับ รู้จักจีเทียนเต้าเป็นอย่างดี นอกจากเขาจะเป็นปรมาจารย์จอมมหาวายแล้วจอมมหาวายร้ายแล้ว เขาก็ยังเป็นปรมาจารย์แห่งการแก้แค้นอีกด้วย ลุกขึ้นและพูดซะ ลู่โจได้พูดออกมา ถ้าหากสิ่งที่เจ้าพูดเป็นความจริงข้าก็จะทวงคืนความยุติธรรมให้กับเจ้าเอง ครับท่านอาจารย์จูหงกงเริ่มรู้สึกว่า คุ้มค่าแล้วนะครับที่ได้กลับมายังศาลาจินถิงซาน ชูจิงนะครับถึงกับพูดไม่ออก แต่ไม่ว่าจะยังไงในเมื่อตำแหน่งในฐานะเจ้าอาวาสนั้นตัวเขารู้สึกถึงความไม่เหมาะสม ถ้าหากปกป้องตัวเองสูจิงได้แต่พูดออกมา ท่านช่างตัดสินใจเรื่องนี้ได้อย่างเด็ดขาดจริงๆท่านผู้อาวุโสจี พวกเรามาเข้าเรื่องกันได้แล้วลู่โจได้หยุดนะครับก่อนที่จะพูดขึ้น เขานั้นก็ได้เปลี่ยนน้ำเสียงไป เอาล่ะ ถ้าหากเจ้าไม่อธิบายเหตุผลที่สมเหตุสมผลพอว่าวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์นั้นทำไมถึงทำเช่นนี้ บอกได้เลยว่าสถานที่แห่งนี้นั้นจะต้องจ่ายค่าชดเชยราคาแพงแน่ เหงื่อบนใบหน้าของซูจิงนะครับได้ไหลออกมาอาบแก้ม แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ได้พูดออกมาอย่างเยือกเย็น อาตมารู้ว่าพวกท่านนะต้องการดอกแมกโนเลียสีดำผู้อาวุโสจี พวกเราสามารถส่งมอบดอกแมกโนเลียสีดำให้กับจินถิงซานได้ เมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับ ความโกรธเกรี้ยวของจินถิงซานนั้น ก็ได้บรรเทาลง นี่มันมากกว่าที่คิดนะ ลู่โจนะครับ ไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าซูจิงนั้นจะใจดีถึงขนาดนี้ และเขาได้พูดขึ้น ทำไมเขาถึงพยายามใช้กลอุบายเพื่อที่จะให้ข้ามาที่นี่ด้วยล่ะ ข้าน่ะเป็นคนมีเหตุผลมาตลอด ข้าสามารถปล่อยอดีตที่เจ้านั้นทำไม่ดีกับจูหงกงให้ผ่านไปได้ ไม่ว่าลู่โจจะมองยังไงนะครับ การที่จูหงกงศิษย์คนที่แปดถูกขังเอาไว้เพื่อแลกเปลี่ยนกับดอกแมกโนเลียสีดำนั้นก็เป็นอะไรที่แสนจะคุ้มค่าแล้ว ชูหงกงได้ฟังแบบนั้นถึงกับรู้สึกงง เอ๋ไหนท่านอาจารย์บอกว่าจะทวงคืนความยุติธรรมให้กับข้ากัน สูจิงนะครับยืดฝ่ามือของตัวเองออกมาก่อนที่จะพูดขึ้นโชคดีจริงๆที่ ท่านมีหลักการอันสูงส่งท่านผู้อาวุโสจีอาตมานั้นมีเพียงแค่คำขอเดียวเท่านั้นหมิงซื่ออินที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้พูดแทรกในทันทีเฮ้เฮ้เฮ้เจ้านักบวชหัวล้านข้าน่ารู้จักคนแบบเจ้าดีไม่ว่าคำขอของเจ้าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เราชาวศาลาจินทิงซานไม่มีทางจะยอมรับมันแน่จู่ๆนะครับซูจิงก็ลุกขึ้นยืนก่อนจะเดินไปหาลู่โจตัวเขาได้พูดออกมาด้วยความเคารพ อันที่จริงอาตมาน่ะไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนอกเหนือจากดอกแมกโนเลียสีดำแล้วอาตมายินดีที่จะปล่อยเรื่องเสื้อคลุมพิธีเซนตัวนั้นไปโดยไม่ขอเอาคืนชูหงก็เงยหน้าขึ้นมานะครับก่อนที่จะถอดเสื้อคลุมของตัวเองเอาไว้ก่อนที่จะกอดเสื้อคลุมของตัวเองเอาไว้แน่นหนามากยิ่งขึ้น ข้ารู้สึกสงสัยจริงๆลู่โจได้พูดขึ้นอะไรกันที่ทำให้ชาววิหารทางเลือกแห่งสวรรค์นั้นถึงกับคุกเข่าอ้อนวอนให้กับข้าแบบนี้กัน สูจิงนะครับก็ได้หายใจออกมาก่อนที่จะเริ่มพูดอีกครั้งสิ่งนั้นก็คือการรักษาชีวิตของพวกเราเอาไว้เมื่อพูดจบนะครับสาวกหนุ่มคนหนึ่งก็ได้วิ่งออกไปออกจากห้องโถงไป ในเวลานี้นะครับเมื่อเวลาผ่านไปครู่หนึ่งเขาก็วิ่งกลับมาพร้อมกับศพด้วย เมื่อพิจารณาจากศพนะครับผู้ตายนั้นลู่โจก็ได้รู้ทันทีว่ามันจะต้องเป็นสาวกของทางวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์บางทีคนคนนี้นั้นอาจจะเป็นผู้อาวุโสเลยก็เป็นได้สูจิงได้หันไปมองศพนะครับก่อนที่จะพูดขึ้นนี่คือยอดฝีมือลำดับแรกกงเหลียวและยอดฝีมือแห่งโถงพระคัมภีร์ลำดับแรกกงเจียนและเรายอดฝีมือของวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์อีก12คน12คนด้วยกันที่พวกเขานั้นล้วนแล้วแต่ถูกนักบวชศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่จากวิหารแห่งความว่างเปล่าสังหารไป แม้ว่าศพจะมีไม่มากนักที่ถูกนำมาห้องโถงนี้แต่ถึงแบบนั้น ชื่อที่ซูจิงนะครับพูดออกมานั้นก็มีหลายชื่อ สีหน้าของเขาในตอนนี้ดูสงบราวกับคุ้นชินเรื่องความเป็นความตายวิหารแห่งความว่างเปล่าและวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์นั้นต่างเลือกเดินในเส้นทางเดียวกันด้วยเหตุแล้วเหตุอันใดวิหารแห่งความว่างเปล่านั้นถึงได้จัดการกับวิหารของพวกเจ้ากันล่ะลู่โจได้ถามออกมาอย่างสงสัย เรื่องมันยาวนะท่านผู้เจริญ สูจิงได้พูดช้าๆนะครับ นับตั้งแต่กงซุนแห่งวิหารความว่างเปล่าปรากฏตัวออกมาหลังจากที่เก็บตัวฝึกฝนอยู่เป็นเวลานานวิหารแห่งความว่างเปล่าก็ได้เปลี่ยนทัศนวิสัยที่พวกเขามีต่อเรื่องทางโลกไปวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์และวิหารแห่งความว่างเปล่าต่างก็ไม่เคยแทรกแซงเรื่องของทางโลกและเรื่องของกันและกันจนกระทั่งสูจิงนะครับได้หยุดกลืนน้ำลายก่อนที่จะพูดประโยคต่อไปวิหารแห่งความว่างเปล่าเชื่อว่าข้าเป็นผู้ที่สังหารกงซุนไป ลู่โจได้เหลือบมองนะครับและรูปเขาขณะนี้ในขณะที่เขาฟังเรื่องราวไปด้วยในตอนนั้นเองเขาก็ได้คิดย้อนไปถึงเหตุการณ์ในวันวานเหตุการณ์ที่แท่นบูชาศักดิ์สิทธิ์ณเมืองดูนานนั่นเองลู่โจไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าเหตุการณ์เมื่อครั้งนั้นมันจะทำให้วิหารแห่งความว่างเปล่าและวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์นั้นถึงกับต้องขัดแย้งกันแบบนี้ เฮ้อชาววิหารความว่างเปล่านั้นไม่เชื่อในสิ่งที่อาตมาผู้นี้พูดยิ่งไปกว่านั้นยังมียอดฝีมือยอดผู้ฝึกยุทธฝ่ายธรรมะอีกหลายคนที่อยู่ในแท่นบูชาศักดิ์สิทธิ์ในตอนนั้นด้วยและเพราะแบบนั้นวิหารแห่งความว่างเปล่านั้นจึงได้ยกเรื่องนี้นั้นเพื่อที่จะทำสงครามต่อสู้กับพวกเราวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปไม่เหมือนในอดีตพวกเราจะเอาอะไรไปสู้กับนักบวชศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ของวิหารแห่งความว่างเปล่ากันล่ะสูจิงได้พูดออกมานะครับด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความขมขื่น และเพราะแบบนั้นเจ้าจึงคิด และเพราะแบบนั้นเจ้าจึงคิดถึงจินจิงซานของข้าสินะลู่โจได้พูดออกมาถูกต้องแล้วอาตมานั่นคือสิ่งที่อาตมาคิด ชูจิงนะครับพูดเสร็จก็ได้ทำการคารวะไปที่พระเอกอาตมาได้ยินมาว่าวิหารแห่งความว่างเปล่าได้ทำเรื่องเลวร้ายกับจินถิงซานเอาไว้เพราะแบบนั้นอาตมาจึงไม่มีทางเลือกอื่นอีกต่อไป ในวิหารแห่งนี้มีสาวกกว่าพันชีวิตด้วยกันเห็นที่พวกเราคงจะต้องพึ่งพาจินถิงซานอย่างพวกท่านให้ช่วยจัดการกับสี่นักบวชศักดิ์สิทธิ์ให้ ข้าจะไม่เพียงแต่มอบดอกแมกโนเลียสีดำรวมไปถึงเสื้อคลุมวิถีเซนให้ แต่พวกเราชาววิหารทางเลือกแห่งสวรรค์นั้นจะยอมศิโรราบให้กับจินถิงซานอีกด้วยหมิงซื่ออินนะครับถึงกับต้องตกใจรวมไปถึงคนอื่นๆถึงกับต้องผงะอะไรกันสูจิงนั้นได้รวบรวมความกล้าทั้งหมดนะครับเพื่อได้ตัดสินใจการใหญ่ถึงขนาดนี้เลยหรือเอาละสิครับก็จบไปแล้วเรียบร้อยในตอนนี้เป็นอะไรที่พีคมากๆสรุปว่ามันไม่ได้คิดจะต่อสู้กับจินถิงซานนะครับแต่ต้องการล่อให้จินถิงซานมาที่นี่เพื่อที่จะยอมศิโรราบคิดว่าพระเอกของเราในตอนหน้านะครับเขาจะยอมตกลงรับข้อเสนอหรือไม่เพื่อแลกกับดอกแมกโนเลียสีดำเสื้อคลุมวิถีเส้นและยังได้นะครับเหล่าสาวกหนุ่มที่เป็นนักบวช ของวิหารทางเลือกแห่งวิหาร ทางเลือกแห่งสวรรค์อีกกว่าพันชีวิตเนาะตอนนี้นั้นจินถิงซานอย่างที่เรารู้กันเนาะค่อนข้างอ่อนแอไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเมื่อก่อนถ้าได้จำนวนคนมากขนาดนี้มาอยู่ภายใต้อานัตนะครับหรือ ยอมเข้ามาเป็นลูกน้องของจินถิงซานเนี่ยบอกได้เลยว่ามันจะเป็นการเพิ่มขุมกำลังอันมหาศาลไม่ว่าจะอยู่ในบริบทของพันธมิตรแต่น่าจะอยู่เป็นลูกน้องมากกว่าเนาะเพราะว่ามันใช้คำว่าซีโรราบนั่นเอง เพียงแค่จัดการสี่นักบวชศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้สี่นักบวชศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันแข็งแกร่งแค่ไหนก็นั่นแหละครับเหตุการณ์นี้ยังไงซะพระเอกก็มีส่วนผิดเนาะยังจำกันได้ใช่ไหมครับณเมืองอะไรแล้วที่พระเอกได้ ปลอมตัวเป็นนักบวชผู้อาวุโสจริงๆมันก็แค่ปลอมตัวเป็นคนแก่ธรรมดาเนี่ยแหละครับอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะก็นั่นแหละครับแล้วมันก็ได้จัดการโดยการใช้การ์ดโจมตีแห่งเพชฌฆาตหรือเปล่าครับที่พระเอกจัดการไอ้นักบวชคนหนึ่งที่มันสวดอปฏิเยอะไรครับที่ว่ามันเก่งๆอะเนาะ ก็นั่นแหละครับในส่วนของฝั่งเจ้าพวกนู้นก็คิดว่าวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์เป็นคนทำก็เลยโดนเล่นงานมาจนถึงทุกวันนี้ก็เป็นความผิดของพระเอกส่วนหนึ่งอย่างไม่ต้องสงสัยก็ส่วนตัวแล้วนะครับค่อนข้างมั่นใจว่าพระเอก น่าจะต้องยอมช่วยเนาะแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เอาล่ะครับตอนหน้าสนุกกว่านี้แน่นอนขอบคุณทุกคนที่รับชมเดี๋ยวพักสักครู่สวัสดีครับ